เจริญพรผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีบุญทุกท่านนะตอนนี้หลวงพ่ออยู่ที่นอร์เวย์นะ มีเด็กๆเดินผ่านแล้วก็เขาไม่เคยเห็นพระนะ เขาก็จะโบกไม้โบกมือทักทาย คนส่วนใหญ่นะ ก็มักจะถามเรื่องกรรมนะมาที่นี่ก็มีแต่คนถามเรื่องกรรม ว่าเราเกิดมา เพราะกรรมใช่ไหมนะ จริงมันก็ตั้งคำถาม เกือบถูกนะเกือบถูก จริงๆไม่ใช่เรานะมันคือเวทนานะ แล้วพอเกิดมาก็ตามกรรมก็จะเจอแต่เวทนาเท่านั้นแหละ นะคนไทยในต่างแดนที่นอร์เวย์นี่ก็เล่า เรื่องการเกิดมาแล้วก็เจอเวทนาเต็มไปหมด เจอเวทนาเต็มไปหมดแต่ก็ไปคิดว่า เวทนาจากผลของกรรมมันเป็นเราไงมันคำตอบมันผิดตรงนี้นั่นแหละ มันไม่กรรมก็เป็นที่ตั้งแห่งเวทนาถ้าเห็นเวทนาไม่ใช่ตัวตนนะ ก็มีปัญญาเท่ากับแม่น้ำหนึ่งสายทีนี้ ก็ทำกรรมใหม่ใช่ไหม ทำกรรมใหม่ที่ทำให้เกิดเวทนาที่เป็นตัวสุขใช่ไหมอันนี้ก็จะแก้กรรมเป็นแล้ว คือไอ้กรรมเก่ามันก็ให้ผลเวทนาแต่ไม่คิดว่าเป็นเราไง จะมีทุกขเวทนาจาก การเกิดใน ครอบครัวแบบไหนก็แล้วแต่นะมันจะคล้ายๆกันนะส่วนใหญ่นะ ที่เกิดมาแล้วก็ต้องเจอเวทนา นี่ถ้าไปเจอเวทนาแบบใดแบบหนึ่งแล้วไปมองว่า มันเป็นความลำบากแล้วกันนะมันก็จะรู้สึก อาภัพอย่างนี้เป็นต้นนะ แต่ถ้าเกิดเจอเวทนาแบบใดแบบหนึ่งแล้วคิดว่าสนุกดีได้เรียนรู้ มันเป็นแค่เวทนาแต่มันไม่ใช่เรามันก็ได้ประโยชน์นะ ได้ประโยชน์คือได้สร้างบารมี ปัญญาบารมีทานบารมีเมตตาบารมีแล้วก็ สร้างกรรมตัวใหม่มันก็จะตัด มีปัญญาเท่ากับแม่น้ำหนึ่งสายแล้วทำกรรมตัวใหม่ ที่มันให้มันเกิดเวทนาหรือที่ให้มันเป็นตัวสุขนั่นเองนะ จิตจะได้เมตตาซะแต่ถึงเวทนาจากเมตตา สุขจากเมตตาก็ไม่ใช่เรานะไม่ใช่เรา ก็ เป็นการ ดับกรรมคือไม่ไปยึดไอ้กรรมที่ทำ แล้วก็กรรมเป็นแดนเกิดเราก็จะไม่มีต่อไปนะก็คือไม่ใช่เราเกิดนะ ส่วนเวทนาที่มันจะเกิดขึ้นจากการก่อกรรมดีมันก็ไม่ใช่เราอย่างนี้เป็นต้นนะแต่ก็ยังใช้ชีวิตที่มีความสุขนะทีนี้ ใช้สุขเวทนาจากตัวปัจจุบัน ให้ขันธ์ห้ามันมีความแช่มชื่นไป หลวงพ่อมาที่เนี่ยนะก็เจอคนไทย หลากหลาย นะ ที่เรา คนหนึ่งก็มีสามีนอนติดเตียงมา12 ปีเห็นไหม แต่ถ้าคิดว่าเกิดมา ทำไมต้องมีกรรมมาเจออย่างนี้ด้วยมันก็จะเป็นทุกข์นะ แต่ถ้าคิดว่าไอ้เกิดมาแล้วมาเจอกรรมจากผลของกรรมอย่างนี้ได้ทำความดีได้เมตตา ได้เจริญปัญญา ได้ฝึกความไม่ยึดติดว่าถ้ายึดอยู่แล้วไปก่อกรรมไม่ดี ที่ว่ามีกรรมเป็นของของตนนะภาษาที่ทุกพวกเราสวดกันนะ มีกรรมเป็นของของตน ก็คือถ้าไปโกรธมันก็เกิดทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นแล้วก็เรียกว่าเป็นของเรา แต่ไม่ใช่ของเรานะมันก็เป็นทุกขเวทนา จากการไปก่อกรรมโกรธว่าต้องมาดูแล คนป่วยอย่างนี้เป็นต้นนะแต่ถ้าคิดว่า ดูแลคนป่วย เขาทุกข์มากเลยเขานอนติดเตียงทุกข์กับเราหลายเท่านะ เราได้ดูแลเขา มีจิตเมตตานะจิตเมตตา ก็เกิดความสุขเวทนา อย่างเมื่อวานหลวงพ่อก็เห็นพยาบาล สองคนนะ ที่มาดูแลคนป่วยติดเตียงนี่แหละ ดูแลคนป่วยติดเตียงต้องมาเปลี่ยนแพมเพิร์สต้องมาเช็ดตัวคนป่วยติดเตียงนี่ ขยับอะไรไม่ได้เลย พูดก็ไม่ได้ด้วยนะ แต่คนที่เป็นพยาบาล หน้าตาผ่องใส อันนี้ เขาก็ วางใจว่าเขาไม่ทำความดี ช่วยคนที่ลำบากกว่าเขานะที่นอนติดเตียง ขยับตัวไม่ได้ต้องมาเปลี่ยนแพมเพิร์สให้เช็ดตัวให้อะไรทุกรูปแบบเลยนะ พยาบาลสองคนนั้นเขาก็ คิดบวกนะหลวงพ่อดูหน้าตาเขาแจ่มใสเห็นไหม นี่เขาก็ทำกรรมใหม่เห็นไหมกรรมใหม่ในการเจตนาดีซะ ถึงจะต้องอยู่ใน งานที่คนอื่นจะดูน่ากลัวลำบาก เราไม่มีกรรมต้องมาทำงานอย่างนี้ แต่ถ้าเขาเปลี่ยนไอ้เจตนาว่าการได้ดูแลคนป่วย ก็มีเจตนาดีนะกรรมมันก็ให้ผลเป็นสุขเวทนา ส่วนถ้าคนที่ อยู่กับคนป่วยคนนั้นไม่คิดว่าทำไมต้องเกิดมาใช้กรรมอย่างนี้ด้วยมันก็จะเป็นทุกข์นะ ที่เป็นทุกข์ที่ว่าไม่มีผู้ทำกรรม ไม่มีผู้รับกรรมตามคำตรัสของพระเจ้านะแต่กรรมไปที่ตั้งของเวทนานี่ต้องตี คำตอบให้ได้นะ ว่า ทุกคนมักจะถามที่หลวงพ่อมาถึงเนี่ยมีแต่คนถาม เราเกิดมาใช้กรรมใช่ไหมหลวงพ่อ ทำไมโยมต้องลำบากอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ย กรรมผลของกรรมเป็นแค่ตัวเวทนา มองพลิกมุมทีเดียวนะว่าได้เรียนรู้แล้วก็ได้สร้างกรรมใหม่ที่มีเมตตามันก็เกิดสุขเวทนาอย่างนี้แต่จะไม่ยึดว่าเราไม่มีตัวตนผู้ทำกรรมเมตตาไม่ยึดว่ามีตัวตนผู้เสวย สุขเวทนาจากเมตตานะมันก็เป็นเครื่องอยู่เฉยๆแล้วก็ ไม่ไปยึดอุปทานดับใช่ไหมไอ้ตัวภพก็ดับชาติก็ดับ สรุปที่สำคัญก็คือ คำตอบที่ถูกต้องนะไม่ใช่ว่า เราเกิดมาใช้กรรมกรรมมีผลของกรรมมี ผลของกรรมเป็นตัวเวทนาทั้งหมดใช่ไหมถ้ามองเวทนาเข้าใจแล้วว่าเวทนา ไม่ว่าจะเป็นสุขจากกรรมดีก็ไม่ใช่เรา นะก็ อันนี้ใครเขาก่อ พูดแบบภาษาบ้านๆนะคนบอกถูกเขาด่ามาคนนี้เขา ด่าหนูบ่อยมากเลยอย่างนี้แต่เขาด่าแล้วคนที่ด่า ก็กรรมไม่ดีนะโกรธเขาก็เป็นทุกข์นะ แต่ถ้าไม่ไปรับไม่ไปอินไงไม่ไปอิน คือไม่ไปโกรธเขาไม่ไปก่อกรรมโกรธเขาทุกข์ก็จะมีไหมล่ะมันก็ไม่มีผู้ชกตัด เขาด่าเธอเขาทำร้ายเธอ เขาจะทำให้ศีลเธอวิบัติได้ไหมเขาจะทำให้ สมาธิและปัญญาเธอวิบัติได้ไหมไม่ได้นะ ก็เหมือนซัดฝุ่นทวนลมมันก็เข้าไปที่คนด่า ไม่ใช่คนหรอกนะก็คือความโกรธข้างนอกมันก็มีผลเป็นทุกข์ข้างนอก แต่ถ้าไม่มีปัญญาเห็นไหมไม่ได้เจริญปัญญา มันก็จะไปอินกับไอ้การด่าของเขาแล้วก็โกรธมันก็เลยรับผลทุกข์เวทนาจากไอ้ความโกรธ นะที่ว่ามีกรรมเป็นของของตนมันก็จะเป็นอย่างนั้นทันทีแต่ใช้ฉลาดได้ไหมมันก็ไม่รับมา คือเขาด่าเขาโกรธแต่ไม่โกรธตอบผลทุกข์ข้างในมันจะมีไหมล่ะ มันก็ปิดอบายภูมิ แต่ทุกคนก็ต้องเจอกรรมสัมพันธ์จากสิ่งภายนอกนะที่กระตุ้นนะ อย่างมา คนไทยในต่างแดนที่นอร์เวย์ที่เจอหลวงพ่อแต่ละคนเนี่ยนะมาปรึกษาเรื่องกรรม หลวงพ่อเราเกิดมาใช้กรรมใช่ไหมทำไมเขาต้องด่าหนูด้วยอะไรเขาทำให้หนูทุกข์มากเลย เขาด่าเราไม่ได้ทำให้เราทุกข์นะคนด่าเป็นทุกข์ แต่ถ้าไปโกรธคนด่าเนี่ยเราจะทุกข์เพราะว่าก่อกรรมนี่ไงเห็นไหมว่าการที่ปุถุชนผู้ไม่สดับเนี่ยจะตั้งคำถามผิดตอบโจทย์ผิดแล้วมันก็เลย ไม่สิ้นสุดสักทีวัฏฏะนะ อุปทานไปยึดว่ามีเขาอยู่ข้างนอกมีเราอยู่ข้างใน แล้วก็ไปยึดว่าเขาก่อกรรมกับเราเราก็เลยต้องโกรธเขาโต้ตอบเขามันก็เลยเป็นกรรมสัมพันธ์วัฏฏะถึงหมุนได้เนี่ย ก็ได้เกิดวิบากใช่ไหมไปอบายภูมิ ถึงพระเจ้าตั้งแต่คนส่วนใหญ่ตายแล้วไปอบายภูมิเท่ากับมหาปฐพีเนี่ย ที่รอดเท่ากับขี้ฝุ่นติดไปแล้วนี่ก็จะเห็นแล้วนะเพราะว่าที่รอดคือปุถุชนผู้สดับถูกวิธีแหละ เจอกรรมข้างนอกไม่ไป อย่างเช่นเกิดความโกรธข้างนอกไม่ไปโกรธตอบเนี่ยทุกเวทนาจากความโกรธมันจะมีไหม พระเจ้าก็ตอบก็ถามนี้นะ อย่างเด็กๆที่เจริญเมตตาเนี่ย ไอ้ บาปอกุศลจะเกิดขึ้นกับเด็กคนนั้นไหมไม่เกิดพระเจ้าข้าเนี่ย บาปอกุศลจะเกิดแก่ผู้ที่ไม่ได้ก่อบาปกรรมไปได้อย่างไรพระเจ้าข้าอันนี้ก็ต้องฉลาดนะ ใครที่ ตั้งคำถามผิดเอาไว้ในใจนะว่าเกิด ว่ามีเราเกิดมาใช้กรรมไม่ใช่เราเกิดมานะกรรมกับผลของกรรมเป็นตัวเวทนา เป็นเวทนาที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะแบบใดแบบหนึ่งนะ เห็นว่าไม่ใช่เราซะนะ จะเป็นไม่ว่าจะเป็น ที่คำว่ากรรมเก่าแล้วกันนะอย่างผู้หญิงคนนี้ก็ ที่เล่าให้ฟังก็มีลูก3 คน แล้วก็ทุกข์มากจนไอ้กรรมที่ไปมีลูก3 คนเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรานะ ถ้าไปห่วงลูกมากไป อะไรมากแล้วกันนะ บางคน คนที่ผู้หญิงที่ มีสามีนอนติดเตียงเนี่ยลูกก็รับไม่ได้ลูกก็จะฆ่าตัวตายนะ ลูกอีกคนหนึ่งรัฐบาลก็เอาไปเลี้ยงนะแต่ถ้าไปทุกข์ กับว่า ลูกของเรา หรือลูกคนนั้นก็ทุกข์ว่าพ่อของเรานอนติดเตียงแล้วมันก็ไปเสวย ทุกเวทนาจากความคิดที่ไม่ดีนี่ไงแต่ว่าเห็นไหมว่าทั้งหมดมันลงที่เวทนานะ คนนอนติดเตียงเขาก็ให้กินยากันชัก มันก็ได้เวทนาไปอีกแบบหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่เขาอีกใช่ไหม นั้นถ้าดูแล้วกรรมทั้งหมดมาลงที่เวทนาอย่างนี้นะ กรรมคือเจตนาไปที่ตั้งของเวทนามันก็จะฉลาดแล้ว ก็สร้างเจตนาดีให้มีสุขเวทนาในปัจจุบันไปแล้วก็ไม่ได้ยึด กับเจตนานั้นกับเวทนาอันนั้นที่เป็นผลนะ นั้นอุปทานดับใช่ไหม ก็เพราะตัณหาดับไม่ได้ไปอยาก ได้อะไรจากเขานะไม่ได้อยากได้อะไรจากเขา คือไม่ได้หวังอยากได้อะไรจากเขาถ้าไม่หวังมันก็ไม่ผิดหวังใช่ไหม มันก็อยู่อย่างที่ว่ามาทำประโยชน์แต่ไม่ได้หวังจะได้สิ่งตอบแทนจะทุกข์เวลาทีเนี้ยไอ้ตัณหาที่จะอยากได้ผลตอบแทนไม่มี ว่าถ้าเขาตายไปเราจะอยู่ยังไงอย่างผู้หญิงคนที่มีสามีติดเตียงนี่นะ ไม่ได้ทุกข์แล้วทีนี้เพราะว่าไม่ได้อยากได้ประโยชน์จากเขาแต่ถ้าอยากได้ประโยชน์จากเขาเนี่ยอันนี้ทุกข์แน่นอนนะ เวลาพลัดพรากจากคนที่รักเนี่ยจะทุกข์แน่นอนแต่ถ้าไม่คิดจะได้ประโยชน์จากเขาไม่ได้หวังได้ประโยชน์จากเขาโยมพิจารณาที่จะทุกข์ไหม ไม่หวังมันก็ไม่ผิดหวังใช่ไหมตัณหาดับ อุปทานก็ดับนะไม่ไปยึดมั่นว่าจะได้กามุปาทานจากเขาได้อะไรจากเขาแล้วกันนะ ในการจะไปก่อกรรมที่จะอยากตามความอยากนะที่ท่านตรัส ตัณหาที่ปรารภการก่อกรรมทางกายวาจาใจ ไม่มีเนี่ยเธอเห็น ทุกเวทนาที่ จะเกิดขึ้นไหมพระก็ตอบไม่มีพระเจ้าข้านี่นะ นั้นปฏิสุบาทที่ เรียนแล้วทำให้ไม่เกิดได้อย่างไรเพราะเราก็จะพบคำตอบแต่ว่าถ้าตัณหาดับ จะทำอะไรก็แล้วแต่นะ ไม่ได้ไปหวังว่าเขาจะต้องให้ความสุขเรา หวังว่าจะได้อะไรจากเขาเนี่ยมันจะไม่ทุกข์แล้วได้นี้ถึงสิ่งนั้นมันพัดพรากไปมันก็ไม่ทุกข์เพราะว่ามันไม่ได้หวังว่าจะได้ความสุขจากสิ่งนั้นนี่ไงตรงนี้ละเอียดอ่อนมากนะในการดับตัณหา เรื่องที่พูดแบบภาษาบ้านๆนะไม่หวังก็ไม่ผิดหวัง หวังอะไรก็หวังอยากได้ความสุขจากเขา แล้วหวังได้อยากได้ความสุขจากเขาถ้าสิ่งที่หวังมันพัดพรากมันก็ทุกข์แน่นอนแต่ถ้าไม่หวัง สิ่งนั้นพัดพรากมันจะทุกข์ไปแล้วมันก็ไม่ทุกข์นะอุปทานมันก็เลยไม่มี ไอ้การที่จะก่อกรรม ที่ทำตามตัณหามันก็ไม่มีนะไอ้ชาติที่จะไปเกิด อย่างนั้นเกิดเวทนาอย่างนั้นแล้วไม่ใช่เรานะมันก็ไม่ได้ไปยึดใช่ไหมมันตัณหาดับ อุปทานดับใช่ไหมภพชาติก็ดับเนี่ยแต่นี่คือประโยชน์ของการเรียนปฏิสุบาทนะเราจะได้พบคำตอบที่ถูกต้องได้ว่าไม่ใช่เราเกิดมาใช้กรรมนะ มันมีกรรมกับผลของกรรมแต่ไม่ใช่เราอย่างนี้ที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสนั่นแหละ ก็ถ้า กรรมดับคือภพดับชาติจะมีขึ้นไม่ได้ไม่หนอก็ไม่มีพระเจ้าข้านะ ใครที่ตั้งใจไม่กลับมาเกิดแล้วนะไม่ใช่เราเกิดนะ ถึงเวทนาเกิดขึ้นก็ไม่ใช่เราทั้งในอดีตอนาคตปัจจุบันนะอันนี้ภพดับนั่นคือไม่ยึดมั่นในการก่อกรรม ชาติก็ดับในการเกิด ข้างในไม่ใช่เราเกิดทุกๆขณะอย่างนี้ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ต้องรอตายด้วยนะมันก็ไม่เกิดตั้งแต่ปัจจุบันนี่แหละนะ ก็ยอมรู้ชาติสิ้นแล้วคือไม่ใช่เราเกิดนะ กิจที่ควรทำ ต้องทำอย่างนี้เท่านั้นนะ สรุปนะตัณหาดับไม่ได้ไปหวังอยากได้อะไรจากใคร ไม่หวังก็ไม่ผิดหวังอะไรไม่ทุกข์และไม่ทุกข์จากความผิดหวังอุปทานก็ดับ ภพดับคือการก่อกรรมที่เป็นผลของเวทนาไม่ได้ยึดว่าเวทนาของเราชาติก็ดับนะถ้าเข้าใจอย่างนี้ก็สามารถปฏิบัติให้ ดับภพชาติตรงปัจจุบันได้ในปัจจุบันแล้วก็ถึงมรรคผลนิพพานได้ในปัจจุบัน ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ